ค่ะทุกคนก็พบกับ EP ที่ 2 นะคะ ตอนนี้เราก็มาที่สวนสนุก Lotte World กันเย อันนี้เราก็ซื้อบัตรมากันที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ใส่ชุดนักเรียนมาด้วย เรากำลังจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะ ว้าว ว้าว ที่สว่างสุดๆ มีเครื่องลุ้นด้วย เหมือนที่ดรีมเวิลด์ที่ไทยเลย Garden State เป็น feel แบบโชว์อะ
안녕하세요. 쌈바투게더쇼에 오신 여러분을 진심으로 환영합니다.
กระต่ายดี
엄마 해줄게.
ในร้านก็จะขายของน่ารักเต็มไปหมดเลยทุกคน ส่วนมากจะเป็นของเด็กอะเพราะมันเป็นชุดเด็กเราใส่ไม่ได้นะคะ พี่ป้ายได้เวลาเสียตังค์อีกนะ อุ้ย เจบอม อุ้ยอุ้ย น่าจะถ่ายได้ไหม ที่ทำคอนเทนต์ อีก How to go inside?
Oh, you have to buy another ticket.
อ๋อ
Yeah.
เออซื้อ Oh my god ไม่ไปแล้ว และเราก็ค้นพบร้าน เจลลี่ตักเอง นี่ ช็อกโกแลตใดๆช็อกมิ้นท์ก็มี เชอรี่ ทุกคน Lotte World ตอนกลางคืนสวยมาก มีแบบจุดพลุใดๆด้วย มาหมุนใดๆ สานฝันสวนสนุกในวัยเด็กทุกคน ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา ทุ่ม 40ที่เกาหลียังไม่มืดเลย ก็คือแบบ ยังสว่างอยู่เลยเนาะหิวสุดๆ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกิน เราก็ถึงที่ฮงแดแล้วนะคะทุกคน มารอกินซุนแด
아우, 이럴 때는 막 덥고
안녕하세요. 오늘은 우리는 컨텐 하고 있어요. แป๊บนึงแป๊บนึงขอพูดเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์พูดภาษาเกาหลี 1 วันนะคะทุกคน โดยห้ามพูดภาษาอังกฤษภาษาไทยเลย แต่ว่าสามารถใช้ Google Translate นะคะ ถ้าสมมติว่าถ้าตอนนั้นมันไปจริงๆ แล้วก็วันนี้นะคะบิวจะไปช้อปปิ้งที่ฮงแด ก็จะไปเจอเพื่อนช่วงประมาณ 4 โมงนะคะทุกคน แล้วเจอกัน 지금 세븐일레븐 있어요, 여러분. 티머니 주세요. 티머니.
충전? 얼마요?
실.
7,000원?
네. 감사합니다.
감사합니다.
아이언라인 가거예요. 일단 쇼핑 하고 있어요. 그리고 친구를 만나요. 오케이? 가자. 진짜 진짜 너무 어렵다. 어떡해. 오케이. 힘내. 만세, 만세, 만세. 지금 도착해요. 근데 지금은 너무 배고파요. 우리 다. 잘 먹겠습니다. 드디어 지금은 돈 없어요. 가자. 그리고 친구를 만나요. 바이. 지금은 우리는 카페에 있어요. 유명이 맞죠? 유명이. 프로페시널. 지금까지 잼잼 카페입니다. 카페 있어요. 언니. 이거 뭐야? 버스 맞아. <laughs> 모르겠어. 모르겠어. 근데 맛있어. 한국어를 공부해요. 자, 아, 뭐야? 밥을 먹었어? กินข้าวหรือยังคะ
กินข้าว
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 หรือยังคะ
หรือยังคะ
어, 맞아. 네, 다 시.
อ่ะ
กินข้าวหรือยังคะ
กินข้าวหรือยังคะ
어, 맞아. 오, 오, 진짜.
중
잘한네.
국어처 럼
중국 어. 중국, 알아, 몰라요. <laughs> 중국 몰라요. 베트남.
베트남 ăn cơm chưa?
Ăn cơm chưa?
응,
맞아.
응.
Ăn cơm chưa? 밥 먹었어요?
아,
어.
I love you.
I love you.
เขารักเตง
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 어, 맞아. 사랑해 like this. เขารักเตง 베트남, 베트남.
Tôi yêu bạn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 .
Ừ.
어. 사랑 해.
아, 버스 봤어.
오, 봤어, 맞어. 처음에 봤어. 오케이. 아니, 가. 처음에. 어. 와우. 처음 버스를 탔어요. 맞아. 언니 집 가고요. 다시
มานายเนาะ
오케이. 바이바이. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Xin chào.
Xin chào.
안녕. 지금까지 홍대 Street 갈 거예요. 그리고 집에 갈 거예요. โอเค ขอกลับมาพูดภาษาไทยนะคะทุกคน ขอปิดคลิปด้วย คลิปนี้นะคะ ก็วันนี้ก็คือสนุกมากเลย ได้เจอแบบพี่สาวจริงๆ นางเป็นคนเวียดนาม แล้วก็แบบนางชวนพูดภาษาเกาหลีตลอดเลยแบบรู้สึกดีมาก ตอนนี้ก็กำลังเดินอยู่ที่ฮงแดนะคะทุกคน แล้วพรุ่งนี้ก็อาจจะไปที่โคซุก Terminal again นะคะ เพื่อที่จะช้อปปิ้งเสื้อผ้าต่างๆ นานา แล้วก็ไปที่สนามบิน แล้วก็กลับกรุงเทพกันนะคะ ตอนนี้ก็คือขอชมบรรยากาศค่ำคืนที่ฮงแดวันสุดท้ายคืนสุดท้ายแก ฉันอยากอยู่ที่นี่ตลอดไป โอเค ขอปิดคลิปนี้ด้วยที่ฮงแดนะคะทุกคน 안녕 บ๊ายบาย.